คู่รักมาราธอนจัดทริปสวีทไกลถึงญี่ปุ่นมีลุ้นสวมแหวนหรือเปล่า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ยิ่งนานวันยิ่งทวีคูณความหวานขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่ของนักร้องนักแสดงอย่างฮั่นอิสริยะ และแฟนสาวซอจียอน ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่จะแฮปปี้กับความรักในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เพราะมักจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้บรรดาแฟนคลับ และบรรดาคนโสดได้อิจฉาตาร้อนอยู่เป็นประจำ ล่าสุดฮั่นจียอน ควงคู่บินไปเที่ยวญี่ปุ่น กินเที่ยวช็อปสุดฟิน พร้อมบอกเล่าทริปนี้เอาไว้ว่า Day 1 เป็นการเดินทางไปเที่ยว2คนจริงๆในรอบ 5 ปี และอย่างที่โตเกียวยังคงเหมือนเดิม ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยน จากที่เคยมาเรียนตอนโน้นทำให้เที่ยวง่ายเป็นไกด์ให้พี่จีได้ แต่คนเยอะมากทุกที่อากาศดีมากๆ ส่วนเรื่องอาหารไม่ต้องพูดถึงไว้ใจเขาได้เลย ประเทศนี้ เนื้อนมไข่ มันสุดมาก รอดูคลิปได้เลย แฟชั่นเสื้อผ้าต่างๆก็เยอะจนตาลายไปหมด มีทุกแนว กระเป๋าพอใส่ขนกลับไหม อันนี้สำคัญ พรุ่งนี้ไปไหนต่อดีนะ ใครมีที่เด็ดโปรดแนะนำพวกเรา ขอบคุณคนไทยทุกคนที่ทักทาย เดี๋ยวมาเขียนใหม่ เจอกันโพสต์หน้า วันแรกผ่านไปด้วยดี ยังไม่ตีกัน #HanJiMemo ส่วนทริปนี้จะมีข่าวดีเซอร์ไพรส์สวมแหวนหรือเปล่า เอาเป็นว่าแฟนๆต้องรอลุ้นกันต่อไป